กรรมเขาเรียกอะไรกรรมการหรือชุดกรรมการอะไรไม่รู้อะนะครับ เอาสอง ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ยาม เช้ายามบ่ายทุกท่านนะครับ สวัสดีวันหยุดทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายองค์มาส่องให้ เอฟ ซี ดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แสงไฟอาจจะ ดูมืดๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะส่องพระเห็นหรือเปล่านะ มาเอ่อก็จะมีนะครับเป็น ปืนแตกนะ แล้วก็เป็นวัดขวางมีจอบห้วยเขียนด้วยองค์หนึ่งนะครับ มาดูกันที่องค์แรกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์ ไออะไรนิยมเสียนบาทโตหรือเปล่าก็ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อย อ่าไม่จำจำชื่อพิมพ์ไม่ค่อยได้นะของ ปืนแตกนะครับ วันนี้ก็รวม หลุดปืนแตกให้เลยนะครับ นี้เปิดไว้อ่าสามพันนะครับ เปิดไว้ สามพัน บาทแท้ดูง่ายนะครับ เปิดไว้ สามพัน บาท วันนี้มีหลายองค์เลยนะครับ ผมจำชื่อพิมพ์ไม่ได้เนี่ยเขาก็เล่นกันแพงกว่านี้นะ แต่ผมเปิด สามพัน พอนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อเช้าก็ เผื่อได้หลุดทุนนะครับ เปิด สามพัน บาท ท่านใดชื่นชอบต่อรองได้นะครับ ได้มาสอง พิมพ์นี้ผมได้มาสององค์ อ่ะ เดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะครับ สององค์เนี่ยเขาจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะ เอาเท่ากันนะครับ เอาเท่ากัน สามพัน บาท ท่านใดอยากรับชมรูปเพิ่มเติมก็ทักมาขอได้นะครับ สวยแท้ดูง่ายนะครับ สวยแท้ดูง่ายเลย นะปืนแตก <coughs> ผมก็เรียกจำชื่อพิมพ์ไม่ได้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ ชึบชึบชึบ เปิดเท่ากันครับ สามพัน บาท แล้วก็จะมีสององค์นี้ผม ผมได้มาแล้วเขาบอกเป็นเหมือนเป็น พิมพ์กรรมเขาเรียกอะไรกรรมการหรือชุดกรรมการอะไรไม่รู้อะนะครับ เอา สองพันห้าร้อย นะครับ เอาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาท แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี อ่าผมต้องบอกอย่างนี้นะ ก็พิมพ์พวกนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ ท่านใดที่เจอแล้วหรือชื่นชอบก็ อุดหนุนได้เลยนะครับ ไม่ได้เจอข้างนอกกัน ง่ายๆนะครับ อ่า เป็นพิมพ์กรรมการหายาก เอา สองพันห้าร้อย พอนะครับ หายากแต่เอาถูกกว่า <laughs> นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ เลือกดูกันได้นะครับ แท้ทุกองค์นะครับ ชึบชึบชึบองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะ พิมพ์เดียวกัน เนี่ยได้เนื้อหาเดิมๆได้พิมพ์เดิมๆเลยนะครับ วันนี้เหมามาเยอะหน่อยนะครับ เหมามาเยอะหน่อย ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ นะวันนี้มี ปืนแตกแบ่งปันนะครับ อันนี้อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะ อันนี้เอาเปิด สองพัน พอนะครับ ถูกใจชื่นชอบทักได้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ปืนแตก ปืนแตก ชึบชึบชึบวัดขวางก็มีนะครับ เอฟ ซี วันนี้วัดขวางก็มีเผื่อท่านใดเข้ามาดูคลิปแล้วโอ้บอกว่ามีแต่ <laughs> อ่าปืนแตกนะเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อกันนะครับ สองสององค์นี้ให้หมดก่อนละกันนะครับสององค์สุดท้ายสององค์นี้เปิด สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จริงๆครับผมว่าอยากจะเปิดสักองค์ละ สามพัน นะ เอฟ ซี เอาเท่านี้พอนะครับพระเขาเขาไปได้เกินนี้นะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ผมอยากจะได้ก็ชุดนี้ผมหลุดราคาให้นะครับเอาไม่แพง สองพันห้าร้อย บาท เขาเล่นกันอยู่อ่า สามพันห้าร้อย สามพัน นะครับ ราคาที่ผมได้มาผมก็แบ่งให้ เอฟ ซี นี่แหละนะครับพอดี ช่วยพักพวกเขาเช่ามานะครับชุดนี้ ถูกใจชื่นชอบนะครับองค์ไหนสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นจอบห้อยเขนนะโอ้องค์นี้ผมดูแท้ดูง่ายนะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้นะครับสภาพเขาจะไม่สวยเท่าไหร่นะองค์นี้สภาพเขาเนี่ยสภาพใช้เดิมๆนะเขาจะบางหน่อยนะครับแต่ถามว่าตั้งแต่เคยได้มาองค์ไหนเห็นหน้าชัดสุดก็น่าจะเป็นองค์นี้นะเพราะว่าเห็นสภาพร่องรอยเนี่ยเห็นใบหน้าหลวงพ่อเงินท่านชัดเจนปกติที่ผมได้มานะเขาจะสึกเป็นสภาพใช้หมดเลยนะครับองค์นี้ยังพอเห็นยังพอเห็นหน้าเห็นตาหลวงพ่อเงินท่านอยู่นะครับแท้ดูง่ายครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถูกใจชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจอบใหญ่อยู่อ่าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ หาไม่ยากแต่ว่าที่นี่มีให้ดูนะครับ ต่อมาเป็นเปลี่ยนวัดบ้างดีกว่าเนาะ เอฟ ซี มาเปลี่ยนจากห้วยเขนมาเป็นวัดขวางกันบ้างนะวัดขวางมีมาให้ดูสามองค์เลยนะครับวันนี้มีมาให้ดูสามองค์ องค์แรกก็เป็นพิมพ์แปะยิ้มนะครับโอ้โหยิ้มมหาเสน่ห์เลยนะครับ แปะยิ้มแท้นะครับวัดขวางกลุ่มวัดขวางวันนี้เอาเปิดเท่าไหร่ดีเปิด สองพัน บาทแล้วกันเปิด สองพัน บาทท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เปิด สองพัน บาทให้ต่อรองด้วยนะครับต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาฐานบ่อทองคำแท้ไม่ต่อโค้ดนะครับนะพิมพ์แท้ไม่ต่อโค้ดถูกใจชื่นชอบก็บอกได้นะครับไม่แพงนะสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ เอา เมื่อกี้ไม่รู้ผมเปิดไปเท่าไหร่เนี่ยเอาเปิดเท่า แปรยิ้มแล้วกันปกติผมว่าจะเปิด สามพันห้าร้อย สามพัน นะแต่วันนี้ เอาเปิดแบบราคาให้ถูกกว่า มีปืนแตกอีกนะครับ ถูกใจชื่นชอบนะโทรมาสอบถามราคาได้อีกทีนึงนะครับโทรมาสอบถามได้เลยก็เดี๋ยวถ้าคุยกันถูกใจเดี๋ยวลดราคาให้อีกนะ <laughs> พูดเลยนะ เอฟ ซี ก็ลดราคาให้ทุกคนแหละนะครับท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะครับก็เดี๋ยวลดให้ องค์นี้จะแพงหน่อยนะครับเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงวัดขวางนะครับโอ้โหเนื้อแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้หล่อล่ำบึกนะครับ หล่อล่ำบึกหล่อล่ำบึกเลย แท้ดูง่ายนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบวัดขวางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าถ้าเจอองค์นี้ไปนะครับต่อให้มีฐานสูงพิมพ์นี้อยู่แล้วถ้าเจอองค์นี้ไปก็ต้องเอาอีกองค์หนึ่งนะครับ สวยสวยนะครับองค์นี้สวยเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับกรุวัดขวาง แท้ดูง่ายสบายตานะครับ แท้ดูง่ายสบายตา ต่อมาองค์สุดท้ายผมดูเป็น พิมพ์ขี้ตาเก่าตีเป็นเก่าไม่รู้ที่แล้วกันนะจริงๆก็ คือเขาก็ต้องตีเป็น ของเก่าเนาะ เอฟ ซี เนี่ยเนื้อเขาออกเหมือนเป็น ไม่รู้สำริดเงินหรือยังไงนะดูเก่าดูแก่ดีนะครับ หนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวไม่ค่อยได้เจอ จากพิมพ์คิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์สามชายเอาไม่แพงวันนี้เอาเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทท่านใดชื่นชอบนะครับหรือถูกใจตรงไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ช่วงต้นคลิปก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรส่องให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะครับถูกใจชื่นชอบตรงไหนนะครับทักมาคุยกันได้คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ